สวัสดีครับ วันนี้ฝ่ายวิจัยเราก็มาแนะนำหุ้นเด็ดนะครับในท่ามกลางวิกฤตโควิด -19 ตรงนี้นี่ก็ยังมีหุ้นที่ตัวเล็กที่ outperform ตลาดได้นะครับ อย่างปีนี้เราประเมินว่าที่เรานำมาก็คือเป็นหุ้น MCS นะครับ เป็นหุ้นที่รับเหมาโครงสร้างเหล็กนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีปัจจัยบวกเฉพาะตัวนะครับ คือว่าเขามีงานเนี่ยใหม่เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างเช่นครึ่งปีที่ผ่านมานะครับคว้างาน รับเหมาโครงสร้างเหล็กเข้ามาแล้วนะครับ 23,000 ตันนะครับ ขณะที่เมื่อวานนี้เรามีการเข้าไปพูดคุยกับผู้บริหารนะครับ มีการ site visit ก็ได้ข้อมูลออกมานะครับ ก็เป็นที่น่าฮือฮาเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่างานที่คุยอยู่ตอนนี้นะครับ MCS จะมีงานเพิ่มอีกนะครับ ประมาณ 90,000 ตัน ตรงนี้เนี่ยมันรวมมาด้วยกันทั้งหมด 6 โครงการนะครับ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นนะครับเขามีการขยายเมืองนะครับ เพื่อรองรับมหกรรมกีฬาโอลิมปิก ก็มีการสร้างรถไฟฟ้าออกไปนะครับ แล้วก็จะมีการก่อสร้างตึกสูงขึ้นในบริเวณโดยรอบสถานีรถไฟฟ้า ซึ่ง MCS เนี่ยก็จะได้งานโดยรอบสถานีรถไฟฟ้านะครับชินากาวะนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ตัวของ backlog เนี่ยมันถูกยกขึ้นมานะครับ อย่าง 90,000 ตันนะครับ ถ้าเกิดเรา ขายเฉลี่ยที่ 2.8 แสนเยนต่อตันนะครับ มันก็จะเทียบเป็นเงินไทยก็มีมูลค่าประมาณ 7,500 ล้านบาทนะครับ ขณะที่ MCS เนี่ยฮะตอนนี้เนี่ยณสิ้นไตรมาส 2 ของปี 63 นะครับ มี backlog นะครับอยู่แล้วนะครับ ประมาณ 8.5 หมื่นตันนะครับ ซึ่งตีเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 7,200 ล้านบาท เมื่อเรารวม backlog ของเก่ากับของใหม่เข้าด้วยกันเนี่ยเราก็จะเห็นว่า MCS เนี่ยถือ backlog อยู่ในมือนะครับ 15,000 ล้านบาทนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างกรณีที่ MCS เนี่ยมีรายได้ต่อปีนะครับ ประมาณ 4,000 ล้านบาทนะครับ เมื่อเอา 15,000 หาร 4,000 ล้านเนี่ยก็จะเท่ากับว่า MCS เนี่ย มีงานที่การันตีรองรับรายได้ไปแล้วนะครับ เกือบ 4 ปีนะครับ นับจากนี้ไปนะครับ ซึ่งในภาวะแบบนี้นะครับ เราเชื่อว่าบริษัทอื่นเนี่ยก็น่าจะต้องเอาตัวเองให้รอดเพื่อมีงานเข้ามาเพิ่มขณะที่ MCS เนี่ยมีงานรองรับแล้วไปถึงเกือบ 4 ปีก็เป็นอะไรที่ เป็นโมเมนตัมเชิงบวกให้กับราคาหุ้นด้วยนะครับ สำหรับ ประมาณการที่เราทำไว้ตอนนี้เนี่ยเชื่อว่ามันยังมีupside เพิ่มขึ้นไปได้อีกจากงานที่เขาจะได้เข้ามาใหม่นี้นะฮะ แล้วก็ อย่างเช่นช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยฮะ MCS อาจจะมีการส่งงาน High Margin พร้อมกัน 2 โครงการนะครับ ก็คือโครงการโทรานอมอนและโครงการอัศบูไดซึ่งตึกที่ผมพูดไปเนี่ยมันเป็นตึกเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่ญี่ปุ่นครับ เชื่อว่าถ้าเกิดปี 2565 เนี่ยใครได้ไปญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องไปแลนด์มาร์คแห่งไปณจุดนี้นะครับซึ่งมันสูงมากแล้วก็เป็นโครงการที่ใหญ่มากนะครับเราก็เชื่อว่าการทำงานขนาดใหญ่ขนาดนี้ซึ่งจะมีแผนส่งออกในครึ่งปีหลังนี้เนี่ยก็จะทำให้ margin ของ MCS เนี่ยมันทำได้มากขึ้นนะครับครึ่งปีแรกเนี่ยกำไรเนี่ยนะครับคิดเป็น 50% ของประมาณการของเรานะครับขณะที่ครึ่งปีหลังเนี่ยเราเชื่อว่ากำไรมันน่าจะไปได้มากกว่านั้นแล้วก็มองว่า ทั้งปีเนี่ย MCS เนี่ยก็อาจจะ มี EPS growth ไม่ต่ำกว่า 46% อย่างในประมาณการเดิมเราก็เชื่อว่าปีนี้เนี่ยอาจจะกำไรอาจจะขึ้นไปแตะที่ 1,000 ล้านบาทก็ได้นะครับให้จุดเด่นของMCS เนี่ยคือเป็น ตัวของบริษัทรับจ้างผลิตโครงสร้างเหล็กก็คือเป็นผู้รับเหมาโครงสร้างเหล็กเนี่ยซึ่งมันค่อนข้างจะได้เปรียบกับผู้รับเหมาทั่วไปนะครับซึ่ง margin ผู้รับเหมาทั่วไปค่อนข้างบางอยู่ที่ไม่เกิน 10% ขณะที่ MCS เนี่ย margin ต่อปีนะครับ 30-40% และปีนี้เนี่ยก็เชื่อว่าจะขึ้นไปอยู่ที่ 40-45% ด้วยซ้ำก็เชื่อว่ามันจะหนุนกำไรอย่างต่อเนื่องนะครับอีกด้านหนึ่ง valuation ของ MCS เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่า PE ตอนนี้เทรดอยู่ที่เพียง 8 เท่านะครับแล้วก็ dividend yield ก็จ่ายปีละ 2 รอบนะครับปีนี้เราคาดว่า yield ทั้งปีน่าจะอยู่ที่ 6.2% นะครับขณะที่ราคาหุ้นเราประเมินให้ fair value ไว้ที่ 17.70 บาทนะครับ upside ตอนนี้ก็เปิดกว้างอยู่ที่ 27% นะครับฝ่ายวิจัยก็ชื่นชอบแล้วก็หันมาแนะนำซื้อหุ้น NCS นะครับส่วนอันนี้ขอเป็น Key Success ละกันนะครับชื่อเนี่ยในช่วงปี 59 นะครับอย่าง MCS เนี่ยเขามีกำไรนะครับแต่ระดับที่ 1,000 ล้านบาทตอนนั้นนะครับราคาหุ้นเนี่ยขึ้นณจุดสูงสุดอยู่ที่ 19.30 บาทนะครับขณะที่ปีนี้เนี่ยถ้าเกิดกำไรเนี่ยมันขึ้นไปอยู่ที่แต่ 1,000 ล้านบาทได้เนี่ยผมก็เชื่อว่าราคาหุ้นเนี่ยมันก็น่าจะวิ่งไปได้อย่างในทิศทางเดียวกันเชื่อว่าสถิติก็จะน่าจะมีการซ้ำรอยเดิมได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลที่ฝ่ายวิจัยแนะนำมาแล้วก็แนะนำเสนอหุ้น MCS นะครับ จากนี้ไปนะครับก็เชื่อว่ากำไรน่าจะเติบโตต่อเนื่องแล้วกิจการก็น่าจะรุ่งเรืองขึ้นไปนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เรียบเป็นอันที่ว่าเราแนะนำชื่นชอบหุ้น MCS นะครับ ขอบคุณครับ